ครับ สวัสดีครับพบกับ WCIA Channel นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมกัน WCIA เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มีอัปเดตตลาดแล้วก็ที่อยู่ใน หน้าปกนะครับ ก็วันนี้มา คุยสบายๆนะครับ ก่อนที่จะมีการประชุม Jackson Hole นะครับ ในฐานะคนที่ ทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนเนี่ย ก็ทั้งสัปดาห์ ก็จะ เขียนซ้ำๆกันทุกวันนะครับ มีการอัปเดตว่าตลาดรอดู ที่พาวเวลจะแถลงวันนี้นะครับ วันศุกร์นะครับ ในการประชุม Jackson Hole ซึ่งก็จะมีการประชุมจริงๆ เริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ จนถึงวันเสาร์นะครับ เดี๋ยวจะมาคุยกัน แต่ก่อนอื่นเรามาอัปเดตตลาดก่อนอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้วันศุกร์ช่วงบ่ายโมงประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับ ตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ World เขียวเล็กน้อยนะครับทั้งที่เมื่อคืนนี้เนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาค่อนข้างพักฐาน นะครับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงไปเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ลงไป หนึ่งจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ดาวโจนส์ก็ลบ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นยุโรปทรงๆตัวนะครับ มีหุ้นบางหุ้นอย่างเช่น Healthcare เนี่ย Novo Nordisk ก็ปรับตัวขึ้นมานะครับ ส่วนถ้าเป็นอเมริกาในฝั่งของ sector เนี่ยจะเห็นได้ว่า เออ risk off ลงนะ พวกพวกน่าจะเป็นแรงการขาย take profit นะครับ อย่างเช่นหุ้นเทคโนโลยีนะฮะ เทคโนโลยีเนี่ยจะเห็นได้ว่า Nvidia ที่ขึ้นมาโดนขายทำกำไรไปนะครับ Tesla ขึ้นมาขายทำกำไรทำกำไรไปลบ ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ Amazon ลบ สองเปอร์เซ็นต์ Microsoft ลบ สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือ น่าจะเป็นการขายลดความเสี่ยง นะครับ ดูจาก bond yield ก็ได้นะครับถ้า ดู bond yield สักสิบปีนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อคืนนี้จะมี การดีดขึ้นมาเล็กน้อย สามจุดแปดสี่ ก่อนการประชุม นะฮะแปลว่าอะไร แปลว่า ตลาดค่อนข้าง คิดแล้วแหละว่าที่จะคุย ใน Jackson Hole พาวเวลที่จะ speak ขึ้นมาเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ น่าจะเดี๋ยวจะมีอัปเดตต่อไปนะครับเขาน่าจะพูดเรื่องอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจ ของอเมริกามุมมองของเขาเป็นอย่างไง ซึ่งตลาดมีมีในใจอยู่แล้วล่ะนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะคิดว่า อ่า คงไม่มีอะไรก็เลย ตรงไหนที่ take profit ได้นะครับมีการขายลดความเสี่ยงไปก่อนในช่วงเมื่อคืนนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ขณะที่ตลาดหุ้นเอเชียนะครับดู เช้านี้ผสมผสาน นะครับตอนเช้ามี ทาง บี โอ เจ นะครับมีการประชุมมีการคุยกับรัฐสภาแล้วตอบ คำถามของรัฐสภาญี่ปุ่น นะครับอินโดเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเมื่อวานลงอินโดวันนี้มี rebound นะครับก็มีเรื่องของการประท้วงอะไรกันนะครับ จีนเมื่อวานเนี่ยฮั่งเส็งฮ่องกงค่อนข้างปรับขึ้นมาโดดเด่นนะครับโดยเฉพาะพวก เจ ดี ดอท คอม Alibaba Tencent อ่าพวกนี้ปรับขึ้นมา หนึ่งจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้พักลบเกือบเกือบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นไทยยัง ขึ้นอยู่นะครับเช้าวันนี้บวก สิบเอ็ดจุดห้าห้า จุดตอนนี้ดัชนีไปถึงไหน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง นะครับ ขอดูหุ้นไทยนิดนึงเพราะว่าเราเริ่ม เราเริ่มสัมผัสได้ว่า ตลาดหุ้นค่อนข้าง outperform ขึ้นมาในช่วงสั้นนะฮะจะเห็นได้ว่าขึ้นมานะหลายๆวันติดเลยนะฮะตั้งแต่มีกรณีการ ยุบพรรคแล้วหุ้นลงมานิดหน่อยมีการ ถอดถอนนายเปลี่ยนนายกนะครับหลังหลังจากนั้นเนี่ยพอได้ความชัดเจนชัดเจนขึ้นมาแล้วมีนายกใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ เรียบร้อยเนี่ยดัชนีก็มีการขึ้นปรับตัวขึ้นมาหลายวันติดนะครับจากประมาณต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย นะ หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆนะมาเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าสั้นๆก็มาดีแต่ว่าก็ยัง ต้องดูต่อนะครับว่ามันจะขึ้นได้ไปอีกไกลแค่ไหนนะครับแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วก็มีมุมมองค่อนข้างเชิงบวกเกี่ยวกับตลาดหุ้นไทยนะครับก็หวังว่ามันจะมา bottom out ไปแล้วนะครับจุดตรงเนี้ย นะครับก็หวังว่ามันมันไม่ลงต่ำไปอย่างนี้มันเป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง เลยก็คิดว่าช่วงนี้ก็อาศัยโมเมนตัมนะครับให้มันขึ้นไปก่อนนะครับถ้ามันทะลุสองร้อยวันได้ก็ยิ่งดีนะครับมันก็จะพอลุ้นได้นะครับ พูดถึงเรื่องหนักๆมาหลายวัน นะครับหลายสัปดาห์ อี พี นะครับหลาย อี พี คราวที่แล้วเราพูดถึงไทย อี เอส จี นะครับว่าต่อให้การเมืองเป็นยังไงเนี่ยกองลดลดหย่อนภาษีไทย อี เอส จี ก็มีหลายนโยบายหลากหลายให้เลือก นะครับเพื่อลดหย่อนภาษีก็เป็น อะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับก่อนหน้านี้พูดถึง อี เอ ไหนดู อี เอ ก่อน หืม หุ้น อี เอ มาเจ็ดบาทกว่าแล้วนะครับเราดูตั้งแต่สามบาทกว่าเนาะตอนนั้นที่ที่ที่ดูกันว่าเออหลายค่ายเนี่ยก็มีการประเมิน ราคาเหมาะสมแถวๆแบบเอ่อ worst case scenario ไว้สี่บาทกว่าแล้วมันตลาดมันลงมาสามบาทกว่านะครับก็เราก็มีการ อัปเดตเป็นระยะระยะในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็การเจรจา หนี้นะครับก็ค่อนข้าง ผ่านไปทีละเปลาะนะครับก็คือคุยกับเจ้าที่สถาบันได้ นะครับก็เริ่มคุยกับเจ้าหนี้หุ้นกู้นะฮะก็จะมีการประชุม ผู้ถือหุ้นกู้นะครับแล้วก็โครงสร้างธุรกิจเดี๋ยวก็ดูต่อไปนะครับว่าแผนการ ชำระคืนค่อยๆชำระคืนเนี่ยนะครับเจ้าหนี้สถาบัน จะเริ่มตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับที่เขาเอา กระแสเงินสดนะครับบริษัทลูกห้าบริษัทที่ทำโครงการหนุมานเป็นกังหันลมนะครับกระแสเงินสดที่เข้ามาเนี่ยก็จะทยอยจ่ายหนี้ ของสถาบันเจ้าหนี้สถาบันนะครับเป็นรายเดือนเดือนละครั้งนะครับก็เงินเข้าประมาณวันที่แปดนะของแต่ละเดือนนะฮะเขาก็จะแล้วก็ดูหลังจากนั้นว่าเงินจะเข้ามาจริงตามที่ทำสัญญาตกลงกันที่เป็นที่เรียบร้อยหรือเปล่า นะครับก็อันนี้เราไม่ได้เชียร์ซื้อขายอะไรนะครับเราอัปเดตข่าวแล้วก็ให้เป็นวิจารณญาณนะครับแล้วก็ใครที่สนใจก็ทำการบ้านต่อ นะครับเรามาดูหุ้นเอเชียกันต่อนะครับ อ๋อโอเคไม่มีอะไรละเพราะอินเดีย อินเดียอะไรก็เช้านี้เปิดขึ้นมาก็ทรงๆตัวบวกเล็กน้อย นะครับก็ทั้งสัปดาห์ จะบอกว่าก็ไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นเท่าไหร่วันนี้ก็เลยจะมาคุยสบายๆกันนะครับแต่ว่า ก็ถ้าได้ติดตามข่าวพวกเศรษฐกิจการลงทุนเนี่ยสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ก็จะคุยกันเรื่องของ Jackson Hole พอดีผมก็มาอัปเดตเนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้นะครับว่าแล้ว Jackson Hole เนี่ย คืออะไรนะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับ Jackson Hole ก็เป็นสัมมนาทางเศรษฐกิจนะครับอันนี้อันนี้คร่าวๆอันนี้ก็ <coughs> หาได้จากทั่วๆไปนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็นปีที่สี่สิบเจ็ดละ หัวข้อสัมมนานี้ก็คือการประเมินประสิทธิภาพนะครับ และการส่งผ่านของนโยบายการเงินใหม่นะครับ Reassessing the effectiveness and transmission of monetary policy นะครับ ก็จะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเมื่อวานนี้จนถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับสัมมนานี้เป็นอ่าเป็นสัมมนาที่นักเศรษฐศาสตร์นักวิชาการหรือว่า เจ้าหน้าที่ธนาคารกลางเนี่ย ของทั้งสหรัฐเองและน่าจะมี ของที่สำคัญสำคัญทั่วโลกเนี่ยมาร่วมด้วยนะครับ เจ้าภาพคือเฟดสาขาแคนซัสซิตี้นะครับอันนี้ถ้าย้อนอดีตเนี่ย เขาจัดครั้งแรกนี่ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับที่แคนซัสเดิมเนี่ยก็คือเรื่องของ พวกเกษตรนะครับแล้วก็ย้ายมาที่ Jackson Hole ในที่ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับแล้วก็เน้นเรื่องของการ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนโยบายการเงินนโยบายการเศรษฐกิจต่างๆนะครับแล้วก็ปีนี้จัดขึ้นที่แจ็คสันเลคลอดน่าจะจัดไปหลายปีแล้วนะครับ หลายคนก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะแล้วแจ็คสันโฮมันอยู่ตรงไหนนะฮะ ก็เลยเปิดแผนที่มาให้ดูนะครับ นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าอ่ะ ก็คืออันนี้ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ Jackson Hole อยู่แถวอยู่ที่ไวโอมิงนะครับ หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อครับ เพราะว่า เป็นรัฐที่ไม่ได้ ไม่ได้ดังอะไรของอเมริกาที่เราจะคุ้นคุ้นหูกันนะที่เราจะคุ้นหูกันพวกแคลิฟอร์เนีย นิวยอร์กวอชิงตัน นะครับพวกพวกนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็อยู่กลางๆประเทศอยู่แถวเทือกเขาล็อกกี้ นะครับ ไวโอมิงเนี่ยนะครับก็จะอยู่ใกล้ๆกับ National Park ของเขานะครับอุทยานแห่งชาติ อย่างแรกของโลกเลย แห่งแรกของโลกเลยที่ชื่อว่า Yellowstone นะครับ แล้วก็ข้างใต้ Yellowstone เนี่ยก็จะเป็นเมืองเนี่ยเมืองเนี่ยครับ แจ็คสัน นะครับ แล้วก็ จะเป็น แถวๆเนี้ย <coughs> ก็จะมีอุทยานแห่งชาติอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าแกรนด์ทีตันนะครับภาพที่เราเห็นเนี่ยก็คือเทือกเขาที่อยู่ในอุทยาน <coughs> ขอโทษครับ ที่อยู่ใน อุทยานแกรนด์ทีตันนะที่เห็นเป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 ็นภูเขานะครับ ก็จะเป็นเมืองที่ เป็นธรรมชาตินะครับ มีภูเขาเหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจนะครับสัมมนาเครียดๆทางเศรษฐกิจเนี่ย ก็ ก็เลยเลือกที่นี่แหละ น่าจะเหมาะห่างไกล ความวุ่นวายนะครับ ก็ประชุมไปดูพวกภูเขาไป นะครับ ก็จะจัดขึ้นปีละครั้ง นะครับ อ่ะเรามาต่อ นะครับ ก็ ปกติแล้วก็จะเป็นที่จับตานะครับ เพราะจะมีบุคคลสำคัญสำคัญเนี่ยผู้ผู้ว่าธนาคารกลางเขาก็จะมากล่าวกล่าวสุนทรพจน์พวกนี้นะครับ แล้วก็ จะ ปกติแล้วก็จะมีวิวของ policy maker เหมือนกันนะครับเขาตอนนี้ ที่ตลาดจับตาดูก็คือว่าถ้าท่าทีของ ประธานเฟดเนี่ยนะครับ จะมี คาดว่าน่าจะมี action อย่างไร มีมุมมองอย่างไรเขาอาจจะมี hint อะไรในการ เพราะว่าทุกคนรู้รู้อยู่แล้วว่าว่าน่าจะลดดอกเบี้ยในเดือนหน้ากันยายน นะครับ แต่ว่าจะมีอะไรมากกว่าไหนไหมโทนจะเป็นยังไงนะครับ โทนจะ bullish หรือ bearish มากกว่าที่ตลาดคาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มองว่าเรื่องที่พาวเวลจะพูดนะครับ ก็ คือจะดูว่าไอ้ไอ้ดอกเบี้ยที่ครั้งหน้าเนี่ยตลาดอาจจะมอง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะกี่ครั้ง ตอนนี้ตลาดก็ก็ยังเถียงกันอยู่นะฮะจะสองครั้งไหม จะสามครั้งไหมแต่เศรษฐกิจเมื่อเดือนที่ผ่านมามันดูไม่ดีนะไอ้เรื่องของการจ้างงานเริ่มแปลกๆนะ นะครับเอ๊ะแต่ จี ดี พี ก็ยังโอเคอยู่นะ หรือตัวเลขอื่นๆเนี่ยค่อนข้างขัดแย้งกันนะครับ ก็เลย ก็เลยตลาดก็เลยเลยเลยยังยังสงสัยว่าเอ๊ะเราควรจะกลัว recession หรือว่าความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ ของอเมริกานะครับซึ่งซึ่งมันจะลามไปทั่วโลกเนี่ยนะครับมีผลกับทั่วโลกเลย ขนาดไหนนะครับ ซึ่งพาวเวลเห็นอะไรนะครับ และต้องการจะสื่อสื่ออะไรออกมาหรือเปล่าจากการประชุมครั้งนี้ นะครับ ไม่งั้นก็ต้องรอนู่นเลยครับ เดือนหน้าในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ แต่ตลาดก็คงคิดนะครับ ว่าอย่าง action เมื่อคืนนี้ก็อาจจะมี คาดเดาได้นะครับว่า อาจจะไม่มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ตลาดก็ได้นะฮะก็จะมีส่วนหนึ่งคิดอย่างนี้ก็อยู่ ซึ่งซึ่งถ้ามองตอนนี้เนี่ย ผมก็ค่อนข้างมาสายนี้นะ ว่าอาจจะไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์อาจจะเป็นไปตามที่ตลาดคาด นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยส่วนที่ take profit ได้อา take ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ดูท่าทีนะครับ ถ้า มีการ bearish มากกว่าคาดไว้ตลาดอาจจะมีการปรับตัวลงได้ ถึงตอนนั้นก็ค่อยประเมินกันอีกทีหนึ่งนะครับ งั้นวันนี้มาดูเรื่องของ chart sentiment ตลาดเลยแล้วกันนะครับผม เป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าถ้าดูจากโทนเนี่ย น่าจะ ไม่มีอะไรตื่นเต้นสักเท่าไหร่ ก็คือตลาดก็ยัง perform แต่ใกล้เคียงกับสัปดาห์ก่อนนะครับ ตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เห็นแท่งแดงๆนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ อันนี้ก็มองเป็นแรงขายทำกำไรนะครับ ถ้ามองสั้นๆเลยเนี่ย ลงมา สองร้อย สัปดาห์เนี่ยแล้วมีการเด้งขึ้นไปค่อนข้างแรงนะครับแต่อยู่ใกล้ๆ high เดิมนะครับ high เดิมของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยอยู่ที่ระดับ ห้าพันหกร้อยหกสิบเก้า จุดนะครับ ใกล้เคียงแล้วนะครับ ถ้าคนถือมีหุ้นเต็มพอร์ตนะครับ ก็ไม่อยากให้มันลงแรงในสัปดาห์หน้า เพราะมันจะเป็นสัญญาณอันตรายค่อนข้างนิดหนึ่ง ถ้าเกิดมีอะไรตกใจเกี่ยวกับเรื่องเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ แล้วทำให้อาทิตย์หน้าเนี่ยปรับตัวลงแรงนะ ในทางเทคนิคก็จะมองว่า เอ๊ะนี่เป็น double top หรือเปล่า มันไม่สามารถทำ new high ได้ แล้วก็แล้วก็ลงขึ้นลงมาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น sentiment เชิงลบต่อตลาดนะครับ ก็ต้องดูดีๆ ในสัปดาห์หน้าอาจจะ อาจจะต้องเฝ้าระวังมากกว่าสัปดาห์นี้แล้วกัน เพราะในสัปดาห์นี้เนี่ยคือค่อนข้างโมเมนตัมค่อนข้างพอไปได้แหละนะครับ NASDAQ เป็นยังไง อ่อนแอนะ อ่อนแอกว่า เอส แอนด์ พี เอส แอนด์ พี เนี่ยเกือบถึง high เดิมแล้ว แต่ NASDAQ เนี่ยขึ้นมายังไม่ยังไม่ใกล้เคียง high เดิมเลยนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมาลงมาก่อน แล้วฉะนั้นเนี่ย พวกหุ้น tech นะครับอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ก็มันจะมีเรื่องของ e a r n i n g ของ NVIDIA ด้วยก็ต้องต้องต้องดูอีกอีกอันหนึ่งนะครับ ในช่วงปลายปลายเดือนนี้เนี่ยว่า NVIDIA สามารถ deliver earning ที่มันดีกว่าคาดได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็ก็มองว่าไอ้ด้วย valuation ที่ค่อนข้างสูงของ NVIDIA เนี่ยอาจจะทำให้พวกหุ้น tech อาจจะโดนแทง แรงเทขายทำกำไรได้เหมือนกันนะครับดู position port ของตัวเองนะครับ ว่ามี NVIDIA หรือหุ้น tech เนี่ยเยอะในเป็นสัดส่วนหลักของพอร์ตหรือเปล่านะครับ ถ้าดูค่าเงินนะครับ หลังๆถ้าดูทองก่อน ทองยังเห็นได้ว่า outperform นะครับ ทองเนี่ยถ้าดู คุณต้องดูสองค่านะ ถ้าทองที่ผมโชว์อยู่เนี่ยเป็น spot rate นะครับถึงแม้ว่าจะเป็น หน่วยเป็นเหรียญต่อออนซ์ก็ตามเนี่ยนะครับมันจะมีค่า spot กับค่า future นะฮะถ้าดูใน พวก investing นะครับค่ามันจะเป็นค่า future นะที่เขียนว่า gold นะครับ gold future สัญญาเดือนธันวาคม แต่ spot เนี่ยมันจะอยู่แถวๆ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เนี่ยวันนี้ร่วงลงมาแล้วนะครับเหลือ สองพันสี่ร้อย กว่าๆแล้วนะครับ ไปเหนือ สองพันห้าร้อย อยู่ได้อยู่พักหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณดู อย่าง investing นะครับหรือว่าพวก Bloomberg อะไรพวกนี้คุณคุณดูนะถ้ามัน ทองคำ นะฮะเนี่ย gold นะครับ ของตลาด ไอซ์ นะ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับอันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับเพราะว่าทองเนี่ยมันมี spot และ future นะครับ แต่ว่าโดยไม่ว่าจะ spot หรือ future เนี่ย ก็ยังค่อนข้าง outperform อยู่นะครับ มีเรื่อง geopolitical ไหม มี นะครับนะมีเรื่องของอิหร่านยังเป็น noise อยู่เรื่อยๆนะครับ ปาเลสไตน์อิสราเอลอิหร่านยังมีอยู่นะครับถึงแม้ว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ที่ผ่านมาอาทิตย์นี้เนี่ยราคาน้ำมันก็ค่อนข้างลงแรงนะครับ อ่าราคาน้ำมันเนี่ย ค่อนข้างผันผวนในช่วงนี้นะครับ จากเจ็ดสิบสองขึ้นมาแปดสิบ แล้วลงมาเจ็ดสิบสองใหม่ นะครับ อ่าอาจจะว่าสวิงนะสวิงอยู่ในกรอบแปดสิบเหรียญกับเจ็ดสิบต้นๆอันนี้อาจจะมองเป็นไอเดียเทรดได้นะครับแต่การที่น้ำมันลงมาขนาดนี้เนี่ย นะครับ ยังไม่คิดว่าลงค่อนข้างแรง ถ้าลงแรงมีอยู่สองสาเหตุหนึ่งก็คือเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ นะครับ กับ demand นะครับถ้าเศรษฐกิจ โลกเนี่ยมีการพูดชัดว่าชะลอแน่ demand ลด นะครับทองคำก็อาจจะอ่อนตัวลงมานะครับ ดูค่าเงินดอลลาร์นะครับค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็ ดูดอลลาร์ของมันเองดีกว่านะครับ อันนี้เนี่ยเทียบกับพวกตะกร้าเงินนะครับของเพื่อเทียบเทียบกับพวกเงินยูโรเงินเยนเงินปอนด์นะครับ ที่รวมเป็นตะกร้าเงินเป็น dollar index นะครับตอนนี้ก็อยู่แถว ลงมาก็คืออ่อนดอลลาร์อ่อนค่านะครับถ้าเทียบกับเงินสกุลหลักๆ สองวันนี้ก็เริ่มตีขึ้นมาแล้วหลังจากที่อยู่หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยกว่าๆนะลงมาค่อนข้างแรงนะครับซึ่งมันทำให้ถ้าเปรียบเทียบกับ ค่าเงินบาทเราเราก็รู้สึกว่าโอ้โหค่าเงินบาทเราแข็งเร็วมากเลยนะจากสามสิบเจ็ดมาสามสิบสี่ต้นๆเนี่ย สามสิบสี่เลยแหละนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับผมเชื่อว่า ช่วงนี้ยังไม่เห็นว่าค่าเงินแข็งจะแข็งแบบ ลงไปได้อีกลึกๆอ่ะนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอย่างเงี้ยในเรื่องของการลงทุนเนี่ยในการซื้อสินทรัพย์ที่ ป้องกันความเสี่ยงหรือไม่ป้องกันความเสี่ยงหรือ hedge หรือ unhedge เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง strategy ที่สำคัญในการลงทุนด้วยนะครับ ผมมองว่าช่วงนี้เนี่ย unhedge ได้เปรียบกว่า นะครับแต่ถ้า สามสิบหกจุดห้า ขึ้นไปเนี่ยก็ยังแนะนำว่าเออ hedge เถอะนะครับถึงแม้ว่าต้นทุนทางการ hedge เนี่ยตอนนี้ เกือบเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ก็มันก็ยังคุ้ม นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า สามสิบหก แล้วลงมา สามสิบสี่ เนี่ย ถ้าไม่ hedge คุณก็โดนไปแล้วนะครับแข็งค่า สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับ ก็อันนี้ ยังดูว่าช่วง สามสิบสี่ เนี่ยก็เป็นจังหวะในการ ดู position ในการ unhedge ได้นะครับแต่ว่าเริ่มเริ่มแข็งค่าใหม่อีกแล้วในวันนี้นะครับ คิดว่าอาทิตย์หน้าคงจะ แนวโน้มชัดหลายๆสินทรัพย์เหมือนกันนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยทั้งอาทิตย์ดู Jackson Hole Jackson Hole อย่างที่อัปเดตไปนะครับอ่าแล้วถ้าเกิดว่าประกาศออกมาจริง มีอะไรในกอไผ่หรือเปล่ามีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะครับภาพก็จะโชว์ อาทิตย์หน้าเพราะอาทิตย์นี้อั้นอยู่ นะครับยังรอความดูความชัดเจนอยู่นะครับ ก็อาทิตย์หน้าจะมีอะไรมาอัปเดตมากขึ้นนะครับแต่ว่าอาทิตย์นี้ก็ถือว่ามาสบายๆแล้วกันดัชนีก็ไม่ได้มีความผันผวนจนน่าตื่นเต้นตกใจอะไรนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับใน WCIA Channel นะครับ Market Update ได้ทุกสัปดาห์นะครับประมาณสิ้นสิ้นสัปดาห์นะครับมีอะไรที่น่าสนใจก็เราก็จะมาอัปเดตกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับผมแล้วก็เรายังมีช่องทางติดต่อทาง ไลน์ แอด แอท ดับเบิลยู ซี ไอ เอ นะครับ Facebook Well Certified นะครับแล้วก็เว็บไซต์ well certified dot co dot th นะครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมกัน WCIA ขอลาไปก่อนนะครับพบกัน episode ถัดไปสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ